ผู้คนเพิ่งตื่นขึ้นจากความฝัน แต่กลับต้องเจอกับความจริงที่โหดร้ายอีกแล้วเหรอ เราสิ่งมีชีวิตในที่แห่งนี้ ได้โปรดอดทนอีกนิด ฉันจะพาพวกคุณกลับบ้านให้ได้
ศัตรูที่พวกเราต้องเผชิญยังคงเป็นเจตจำนงบางอย่างงั้นเหรอ
ทุกคนที่พวกเราต้องทำก็คือเปิดทางให้เธอ ปล่อยให้ Herrscher แห่งการหยั่งรู้ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จัดการเอง พร้อมหรือยัง เซเล่ เรามาสู้ไปด้วยกันนะ สลายไป ดังน้ำค้างที่ต้องแสงอรุณ เหล่าวิญญาณแห่งท้องทะเล โปรดรับฟังทำนองของชีวิตได้เถิด มากับฉันสิ กลับสู่อ้อมกอดของท้องทะเล คลื่นวิญญาณ ถาถมไม่สิ้นสุด ขอบคุณที่เชื่อใจฉันนะ เซเล่